เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก้าอี้ค่ะ ใส่ตะปูเข็ม ตะปูเข็มมุกเนาะค่ะเนาะ ใส่เสร็จเรียบร้อย ตีเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะว่าเรียบร้อย แต่ว่าฝีมือก็บ่เท่าใดล่ะค่ะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆเฮ็ดไป ตีไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย ตีแฮงก็ย้านห้องข้างเคียงเพิ่นรำคาญเนาะค่ะ ก็ค่อยเฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่อพาร์ตเมนต์มันก็บ่ค่อยเท่าใดนะคะ ก็เสียงดังหลายก็รบกวนคนข้างห้องเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยค่ะ เฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย เฮาก็ใช้เวลาอยู่ 3 อาทิตย์ค่ะ 3 อาทิตย์ มื้อใดเฮ็ดเต็มมื้อก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะ มื้อบ่ได้เฮ็ดเต็มมื้อก็พักผ่อนเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดคู่มื้อคู่มื้อเนาะค่ะ แต่ 3 อาทิตย์เนาะค่ะ อาทิตย์ที่ 3 ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้ก็มื้อวันพุธบ่ค่ะ มื้อนี้มื้อวันพุธเนาะค่ะ ก็เป็นอันว่า 3 อาทิตย์กับ 3 มื้อเนาะค่ะ ก็มื้อใดเฮ็ดเต็มก็ได้เฮ็ดตลอด เคาะแฮงหลาย ตีแฮงหลายก็ย้านห้องข้างเคียงเพิ่นรำคาญเนาะค่ะเนาะ ย้านข้างเคียงเพิ่นรำคาญก็ค่อยๆเฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ สิได้เอาให้เพิ่นนั่งยามเพิ่นมากินข้าวกินหยังนำเนาะค่ะ ก็สิได้เป็น ก็สิบ่มีเก้าอี้ขาดนะคะ <laughs> เก้าอี้ขาดผ้าเฮาก็ได้เปลี่ยนออกแล้วนะคะเนาะ ผ้าเฮาก็ได้เปลี่ยนออกแล้ว เปลี่ยนออกแล้ว อันนี้ด้านหลังมันเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังมันก็ เฮาเฮ็ดเอา เก็บตะเข็บเข้าข้างในเนาะค่ะเนาะ เก็บตะเข็บเข้าข้างในมัน เก็บตะเข็บแล้วเฮาก็เอากาวติดตะปูเข็มสอดเข้าไปข้างในเนาะค่ะเนาะ ตีเข้าไปนะคะ กะพอใช้ได้อยู่ค่ะ ด้านหลังเฮากะพอใช้ได้อยู่ค่ะ อันนี้เฮากะผ้าเฮารองแล้วเฮาก็ใส่กาวนะคะ ใส่กาว กาวติด กาวสเปเชียลเขานะคะ กาวพวกติดไม้ติดผ้านะคะ ติดแล้วเฮาก็เอาตะปูเข็มนี่นะคะ ตะปูเข็มอันนี้เฮามาตอกลงเลยเด้อค่ะ ตอกลง กะเที่ยสิได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนาะค่ะนะ ก็โดนเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าฝีมือก็บ่เท่าใดดอก <laughs> ฝีมือก็พอใช้ได้อยู่ค่ะ พอได้นั่งนะคะเนาะ ไปซื้อชุดใหม่ก็แพงค่ะ ชุดหนึ่งก็ ชุดนี้ซื้อก็ 900 กว่าค่ะ ชุดนี้ 900 เกือบพันนะคะ เบิ่งติเก็ตมันแล้ว เบิ่งบิลของมันนะคะ ซื้อปี พ.ศ. 2515 บ่ค่ะ 515 โอ้ โน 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 บ่แม่น บ่แม่น ปี พ.ศ. 2505 ปี พ.ศ. 2505 ค่ะ ปี 2505 บ่ 15 เบิ่งผิด <laughs> ปี 2500 เอ้ย ปี 2005 ค่ะ บ่ 2015 ปี 2005 ค่ะ เบิ่งผิด <laughs> เบิ่งผิดนะคะ เฮาก็เปลี่ยน 2 ปี ถ้ามันขาดเฮาก็เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง หรือว่าแต่ก่อนบ่เคยเปลี่ยนหมดผ้าจั่งซี้เด้อค่ะ เปลี่ยนตัวใดมันขาดเฮาก็ซื้อผ้าอันเก่า แบบสีเก่าของมันมาเปลี่ยนเนาะค่ะ เพราะว่าด้านหลังเฮาบ่ได้เปลี่ยน ด้านหลังมันบ่ขาด มันขาดตั้งแต่เบาะนั่งค่ะ มันขาดแต่เบาะนั่ง บาดนี้ก็เลย ปีนี้ครบ 15 16 ปีแล้วนะคะ 16 ปี 15 ปีเท่าใด ปีนี้ก็ 2021 นะคะ 16 17 ปีแล้วค่ะ <laughs> 16 17 ปี เอ้า กะโดดเจ้าของเฮ็ดกันหน้า เฮ็ดไว้นะคะ ซ้ำเฮ็ดได้ กะเลยซื้อผ้ามาเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนหมดชุดเลยค่ะ เปลี่ยนหมดชุดเลย แล้วก็ได้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้กล่องเครื่องมือค่ะ กล่องเครื่องมือสิได้เอาไปเก็บค่ะ บัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วสิได้เอาไปเก็บค่ะ กล่องเครื่องมือค่ะ นะคะ ก็เสร็จเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนเบิดนะคะเนาะ เปลี่ยนเบิดเลย เทิงหกตัวค่ะ เทิงเบาะนั่ง เทิงด้านหน้านะคะ เทิงด้านหน้า ด้านหลังพิง แล้วก็เทิงเบาะนั่งนะคะ เพราะว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อเอาใหม่โลด เพราะว่าอันไม้นี่มันไม้แน่นดีค่ะ มันไม้หนาดีค่ะ ไม้เก้าอี้อันนี้ ไม้เก้าอี้อันนี้มันหนาดี มันแน่นค่ะ แน่น เขาเฮ็ดดีเติบอยู่ค่ะ 10 กว่าปีก็ยังบ่โยกบ่หักอยู่ค่ะ ขามันนี่ก็ดีค่ะ ขามันบ่หักบ่แตกค่ะ บ่หักบ่แตก มันก็แน่นดีค่ะ แน่นก็เลย อ้าว มื้อปีนี้สิเปลี่ยนเบิดผ้าเลย เปลี่ยนเทิงด้านหลัง ด้านหม่องนั่งนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ <laughs> เป็นใด งามบ่ค่ะ งามบ่ <laughs> เก้าอี้ฝีมือ <laughs> เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนเก้าอี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเจ้าของเฮ็ดสำเร็จนะคะเนาะ เฮ็ดสำเร็จเลยเที่ยวนี้ แต่ก่อนก็เปลี่ยนตั้งแต่เบาะนั่งค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่เบาะนั่ง เวลาเฮานั่งเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮานั่งเก้าอี้มันสิขาดอยู่ตรงนี้ค่ะ มันสิขาดอยู่ตรงนี้ล่ะ ขาดอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ขาด มันจะฉีกไปเลยจั่งซี้ ฉีกออกจั่งซี้เลย มันขาด บัดนี้ก็เลย อ่ะ เปลี่ยนดูหลายก็เลยเอาเปลี่ยนผ้าเบิดชุดซะว่าซั่น <laughs> ก็เลยเอามาเปลี่ยนเบิดชุดเลยค่ะ นะคะนะ เป็นจั่งใดงามบ่ ฝีมือใช้ได้เลยค่ะเนาะ <laughs> ไปเปะบ่ เป็นตาไปรับจ้างตอกตะปูเข็มนำเพิ่น <laughs> นะคะเนาะ ก็ว่ามันไคเติบอยู่เด้ค่ะ ฝีมือ <laughs> ฝีมือใช้ได้อยู่ค่ะ เป็นตาไปรับจ้างเพิ่นได้กินอยู่ดอกค่ะ <laughs> เป็นตาไปรับจ้างได้กินอยู่ดอก แล้วเฒ่าแก่เพิ่นสิรับบ่เท่านั้นล่ะนะคะเนาะ ก็บ่เท่าใดดอกค่ะ มันก็น่ะ ตอกก็บ่ตรง ตอกบ่เรียบปานใดนะคะเนาะ ตอกบ่เรียบร้อยปานใดค่ะ ตอกบ่เรียบร้อยปานใดนะคะ นะ มันยังมีเบี้ยวมีหยังอยู่ค่ะ มันยังมีเป็นช่องว่างน้อยๆอยู่ ก็พอได้อยู่ดอกค่ะ พอนั่งได้นะคะเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขุทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ รักษาสุขภาพ ในช่วงไวรัสโควิด ก็ขอให้พ้นจากไวรัสโควิดนะคะเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง การไปการมา การอยู่การกินก็ระวังเนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ